สวัสดีครับพบกับช่างรถอีกแล้วครับมื้อนี้ ก็มีเทคนิคและแนวทางในการเชื่อมอลูมิเนียมมาแนะนำพี่แนะนำน้องอีกแล้วครับ พี่น้องเห็นอยู่นี่เป็น ฝา ข้อเหวี่ยง ด้านข้างนะครับด้านข้างขวาของรถสกูปปี้ไอตัวใหม่นะครับ รหัส KZL นะครับ KZL KZL นะครับ ปัญหาที่ลูกค้าเอามาเฮ็ดนะครับเสาเสื้อรูด เสาเสื้อรูด มันรูดเราตีปอกบ่ได้ครับตัวนี้เสาเสื้อสูบ ขยายมาจนรูดหมดแล้วตีปอกบ่ได้ ผมก็เลยได้มาเจียออกครับเพื่อที่ทำการเชื่อม แต่ว่าเวลาเขาทำการเชื่อมนี่ความร้อนในการเชื่อมเนี่ยมันจะสูงในจักหน่อย พอดีลูกค้าบ่ได้ถอดไอ้เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องมา ผมเลยสิมาถอดก็มีเทคนิคในการถอดเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่อง หลายคนอาจสิ มันจะมีติ่งอยู่นี่นะครับมันจะมีติ่งน้อยๆอยู่นี่ ก็จะเฮ็ดเหล็กแหลมๆคนก็จะงอ งัดขึ้นมาครับงัด หน้างัดหลังบางขั้นออกง่ายเด้อครับบางขั้นจะออกยาก การงัด งัด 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 งัดซ้ายงัดขวางัดขวางัดซ้าย งัดไปเรื่อยมันจะออกเองนะครับ งัดขึ้นงัดอย่างัดแห้งนะครับงัดข้างละหน่อย แล้วก็ขยับมาด้านนี้ข้างละนิดละนิด หรือว่าผู้ใดสิมีน็อตตัวเก่านะครับ น็อต4 มิล 5 มิล ขันใส่แล้วก็ดึงออกก็ได้แต่มื้อนี้ผมบ่มีน็อต อีกกรณีหนึ่งวิธีหนึ่งง่ายๆเฮาก็กลับข้าง ด้านนี้เลยครับ กลับข้างมาทางอัน เขาเวียงนี่ครับห้องเสื้อด้านใน เห็นบ่ จะสังเกตง่ายๆมันจะมี อันนี้อยู่ครับเนี่ยมันจะเหลียวเห็นเฟืองเหลียวเห็นเฟืองบ่ นี่ครับอันนี้คือเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่อง ทางนี้ก็เหลียวเห็น ให้ง่ายที่สุดกรณีที่รื้อออกมาจั่งซี้เวลาตีออกนี่ เฮาบ่จำเป็นต้องมางัดด้านนี้ก็ได้ครับ บ่จำเป็นต้องมางัดด้านนี้ก็ได้เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้อาจสิหูหักหูแตกหูบิ่นได้ กรณีง่ายๆด้านนี้ก็เอาเศษลวดเชื่อมนี่ครับประมาณนี้เศษลวดเชื่อม วางลงเลยครับ วางเข้าไปได้ตีให้เบิ่ง เห็นไหมพี่น้อง ถนัดนะครับ ตีเฮาก็ เอาลงไปในร่องนะครับมันจะมีลงไปได้พอดีอยู่ เฮาก็เคาะออก ตรงข้ามนะครับตรงนี้ก็มาเคาะออกดีเคาะเนี่ยก็ได้ นะ นี่ครับ เคาะลงจากหน่อยเคาะฝั่งนี้แล้วก็เคาะฝั่งนี้ขยับมา แต่ฝั่งนี้เนี่ย ถ้าให้ดี มีหูน้อยๆอยู่นี่เอาลวดน้อยๆจิ้มเข้าไปตีออกก็ได้พี่น้องแต่ผมลองตีเบิ่งแล้วมันบ่แน่นคักผมก็สิตี ตีออก ตีออกกะว่ามันใกล้สิหลุดแล้วก็พลิกขึ้นมาเลยครับอย่าฟ้าวให้มันเห็นบ่ มันอ้ายขึ้นมามันจะมีโอริงรัดไว้นะครับเนาะ มาฮอดณตรงนี้แล้วมันก็ออกง่ายขึ้นนะพี่น้อง มันก็ออกง่ายขึ้นเวลาเรางัดขึ้นมันก็ง่าย มันก็บ่ยากคือการอันตอนแรก พอมันขึ้นมา มันก็จะเป็นฝาปิดก็มีโอริงนำนะครับตัวนี้เก็บไว้ ตัวนี้ก็ถอดออกนะครับ ก่อนที่เชื่อมอลูมิเนียมก็ถอดออกมันจะ มีสลักมีเดือยถอดออกเก็บไว้ เนี่ยเฟืองปั๊มน้ำมันตัวนี้ก็เก็บไว้ครับ ถ้าบ่เก็บไว้แล้วเชื่อมไป มันเปื่อยมันละลายมันก็สิเสียเงินนะครับลูกค้าก็สิเป็นหลายตังค์หลายบาท ครับคลิปนี้เอาไว้สั้นๆครับนั่นเป็นแนวทางในการ แกะถอดเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องก่อนทำการเชื่อมนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ